เอาเหตุผลเหนือชีวิตนะครับ วันนี้ก็มาดูนี่ครับ ยังอยู่ที่บ้านสวนของพี่ชายที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะครับว่ารอบๆบริเวณบ้านนั้นมีแต่สระน้ำนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ ที่เห็นนั่นคือเป็นเป็นโรงเลี้ยงเป็ดนะครับ แล้วก็นี่ก็สระน้ำตรงนั้นก็สระน้ำนะครับ แล้วฝั่งตรงนั้นก็สระน้ำนะครับ ผมว่าเราเอาเป็ดไปลาบกินดีกว่ามั้งพี่ <laughs> เอาเป็ดไปลาบกินจะได้กว่า นี่นะผมว่านะเอา อันนี้อันนี้โจ๊กนะครับ โจ๊กโจ๊กไม่มีอะไรนะครับ <laughs> โอ้ครับ แกบอกว่า เอาสะดุ้งมายกเลยดีกว่า เห็นไหมล่ะ อันนี้ก็คือที่ผมทำนะเนี่ยครับ เป็นเบ็ดนะครับ แล้วก็ผมก็หย่อนลงไปแล้วก็นะครับ ก็เห็นพลอยนะครับนั่น เล็กๆตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับ แต่ก็ยังไม่กินนะครับ เราใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ วันนี้ครับ มีโอกาสได้มานะครับ วันนี้แต่ว่าผมดูแล้วปลาเยอะจริงๆนะครับสระนี้ครับ เดี๋ยวก็เนี่ย เอาอีกแล้วนะครับ ยังไงพี่ น่าจะมีอะไรหรือเปล่า <laughs> เอาลงไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย ห้าครั้งแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไปทางโน้นเป็นไร เอา โอเค ผมว่าเอาสะดุ้งมายกดีกว่า <laughs> หรือไม่เราก็ไปที่ตลาดแล้วก็ <laughs> ผมว่ากินง่ายกว่านะ <laughs> เออ ง่ายไม่ง่ายธรรมดาง่ายมากด้วยใช่ไหมไปตลาดได้เลยปลานิลปลาช่อนจะเอาปลาอะไรได้หมดนะครับ พี่ชายผมก็ยังเอา เรียนแล้ว เออ โอ้ยเอา ติดต้นไม้นะครับผม โอ้ยเอาได้ไหมเนาะ เออ เอา เฮ้ยผมยังยืนยันนะผมให้ดูบรรยากาศตรงรอบบริเวณบ้านนะครับ ตอนนี้ผมยืนยันนะครับว่าที่นี่คือบริเวณบ้านสวนจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นการจัดพื้นที่บริเวณด้านได้ ลงตัวทีเดียวนะครับ เป็นบ้านแล้วก็เป็นสวนแล้วก็เป็นสระน้ำนะครับ ชอบมากครับบรรยากาศอย่างนี้ครับ อยากจะมีเป็นของตัวเองบ้างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าชาตินี้จะมี โอกาสหรือเปล่านะครับสำหรับเหตุผลเหนือชีวิตครับ เพราะว่า ผมเองก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรนะครับ ก็ อะไรนะพี่ เอาสะดุ้งมายกใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค ครับก็ผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรนะครับ ก็ เกิดมาได้เรียนหนังสือได้ทำงาน แล้วก็ ตอนนี้ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรในสิ่งที่ชอบนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ คนเราเกิดมา จะยากดีมีจนครับ สุดท้ายก็ อยู่ที่กองฟอนใช่ไหมพี่ เออ ถ้าใครไม่ไปกองฟอนก็กลบดินนะครับ มีแค่นั้นนะครับ คนเราครับ เพราะนั้นเราลุกขึ้นมาทำอะไรที่เราชอบทำอะไรที่เรารัก และมันไม่เดือดร้อนใคร เหตุผลเหนือชีวิตสนับสนุนครับสะดุ้งใช่ไหมพี่
อันนี้คือผม
อ๋อ นี่ครับเป็นสะดุ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตักปลานะครับ โอเคโอเค นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตักปลาบ่อเมื่อกี้แหละ เอาเดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับผมโอเค ตอนนี้เราก็ เอาสะดุ้งนะครับ มาจนถึง ตรง แต่ว่าเราจะทำยังไงพี่ ไปยังไงเนี่ย ฮะ อ๋อ ดูดูดูนะครับ อันนี้เป็นสะดุ้งนะครับ แต่ว่าเราจะไปไปยังไงล่ะ เท่าที่ผมเข้าใจคือสะดุ้งมันจะเป็นตาข่ายสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เราไปเหมือนไปเอาช้อน ไปวางดักไว้แล้วปลามันมาถึงตาข่ายเราก็ยก ปลามันก็ติดตาข่ายนะครับ เดี๋ยวดูครับมันจะยังไงมันยุ่งหรือเปล่าพี่ โอ้ยยุ่งแล้วทีเนี้ย เอ้ยยุ่งเลย อ้าวเวียนแล้ว อ๋อต้องรอดมานี่พี่ นี่นี่ อันนี้รอดนี้ อ๋อ อ๋อต้องขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแก้ปมตรงนี้สักครู่นะครับเดี๋ยวติดตามกันใหม่ครับคลิปนี้ครับดูกันไปเรื่อยๆครับ อ๋อแล้วมันก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับนี่นี่อ๋อนี่นี่นี่ครับ หลังจากที่ได้อย่างนี้แล้วอ๋อนี่นี่นี่ครับเราก็ต้องเอามาใส่ เออนี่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  โอเคครับต้องมาใส่อย่างนี้ครับ นี่ยก นี่ นี่ครับเราก็ตรงนี้ โอเคโอ้ย โอเคพี่ โอเคครับอ่าได้แล้วนะครับนี่ครับ หลังจากที่เราแก้ปมอยู่นานนะครับ <laughs> โอเคโอเค ได้แล้วนะครับนี่ครับลักษณะสะดุ้งครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราจับนะครับโอ้นี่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 ครับนี่ โอเคเลยครับนี่ นี่นะครับสะดุ้งครับ หลังจากนั้นเราก็ วางลงไปเลยนะครับ ตรงที่เดิมเลยที่เก่าเวลาเดิมเราเลย เออ นั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งถ้าปลาตัวไหนหลงเข้ามาติดกับ ก็เสร็จเรานะครับ ต้องมีเหยื่อล่อใช่ไหมครับ โอเค โอเคครับ ต้องมีเหยื่อล่อนะครับ คุณผู้ชมครับ เพื่อนๆครับ ต้องมีเหยื่อนะครับ คือ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับว่า การที่เราวางสะดุ้งไว้อย่างนี้แล้ว ปลามันจะมาติดกับมันคือไม่ใช่นะครับ เราต้องมีเหยื่อมาล่อนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ เหยื่อล่อครับ นี่ครับ เป็นขี้เป็ดนะครับ จากตรงนั้นแหละฮะ ขี้เป็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะวางไว้นะครับ อ๋อ ถ้าเราวางไว้เฉยๆแล้วเรามา มันไม่มานะครับ เราต้องมีเหยื่อล่อนะครับ นี่นะครับ ผม เทเลยแล้วสักครู่นะครับ มันจะมาตอดนะครับ จากนั้นก็ยกเลยนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ต้องใช้ความอดทนสักหน่อย เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ มีอะไรติดมาหรือเปล่าครับ โอ้ย ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> อันนี้ยกครั้งแรกครับ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวรอยกครั้งที่สองครับ เราเอาเหยื่อล่อแล้วนะครับ เมื่อกี้ผม ตักเหยื่อลงไปล่อประมาณสี่นะครับ สี่ถ้วยนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับผม โอ้ ยกมาครั้งที่สองครับ <laughs> มีปลาตะเพียนน้อยติดมาหนึ่งตัวครับ อันนี้เราก็คงต้องปล่อยนะพี่ เออ ปล่อยไปนะครับ ปล่อยไป เอาขอแนะนำนะครับ พี่ชายอีกคนนึงครับ เพิ่งมาใหม่ครับ ครับผม เดี๋ยว หย่อนลงไปนะครับ โอ้ พี่ชายมาใหม่เมื่อกี้นะครับ โอ้ สุดยอดเลยรูปหล่อครับผม โอเคครับ <laughs> ไปไงพี่